ฝนตกพี่น้องคะ <coughs> กำลังเดินไปฝึกงานพี่น้องเอ้ย <coughs> เวียนหัวพี่น้อง คือจั่งสิเป็นไข้ก็บ่จัก แต่มันแบบเวียนหัวแบบตุบๆนานแล้วเนาะบ่ได้เวียนหัวแต่อาการเวียนหัวพี่น้อง <coughs> แต่ก็ จะฝึกงานคือเก่าล่ะพี่น้องคะ เพราะว่า <coughs> การที่เราไปทุกวันจั่งซี้น่ะ มันก็สำคัญเนาะจ้ะ <coughs> เพราะว่า <coughs> คือความพย ความ อ่า พยายามของเราน่ะพี่น้องคะ <coughs> โอ้ย พักจักหน่อย เป็นเวียนหัวเป็นอัน จั่งแบบสมองมันใช้ ใช้ อ่า ใช้พลังงานใช้งานหลายพี่น้อง <coughs> โอเคเนาะจ้ะพี่น้องคะแม่ต่ายเดินไปต่อเนาะ จั่งใดจั่งว่ากันจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Mamma, mamma är och jobba.
Ja, idag har vi, vad har vi idag ลูก
Fisk, fiskpinnar och pizza.
วันนี้มี fiskpinnar แล้วก็พิซซ่าจ้ะ
Vi har spenat.
เหยียบมานี่จักหน่อยเนาะจ้ะ
Pinnar.
ส่วนอันนี้ก็เป็น spenat ของแม่ต่ายเนาะจ้ะ เป็นผักขมเนาะจ้ะ
Har du lagat den?
แม่ต่ายผัดนี่จ้ะ
Mam, har du lagat den?
แล้วก็กินกับข้าวเนาะจ้ะ
Har du lagat?
Ja, jag har lagat den.
Mm. Har du jobbat i skolan?
Ja, det har jag.
Har du jobbat i, i skolan?
I skolan, ja, det har mamma. เด็กๆถามว่าแม่วันนี้แม่ไปทำงานที่โรงเรียนเหรอ
Nej.
Vill du inte ha pizza?
Nej, jag bara kanten.
อ๋อลิน่า
Inte svamp.
โอเค
Jag gillar svampar.
ส่วนอันนี้จะเป็นแบบมีเห็ดนำเนาะจ้ะหั่นเขาหั่นเห็ดใส่หน่อยๆบ่ แม่นวินกินเห็ดได้อยู่ เอ่อลีน่าบ่กินเห็ดแม่ไตก็บ่กินเห็ดเนาะจ้ะแพ้เห็ดเอ่อ Vill du ha fiskpinnar då, Lina?
Mm.
Fiskpinnar. En?
Ja.
Mm. En, två.
Inte mer.
Nej.
Nej. Jag gillar svamp.
เอาอีหล่ามันเนี่ยยังหรอ
Mm.
Jag tror du gillar pizza.
Ja.
มันจะเป็นแบบ
Jag gillar svamppizza.
Ja, jag vet inte, jag vet inte vad den här heter.
En svamp.
Capricciosa kanske?
Svamppizza.
Ja, det är någon. Ja, fast det finns skinka i. มีแฮมอยู่พี่น้อง นี่มันจะมีแฮมอยู่ ถ้าเป็นฮาวายเขาก็จะใส่เอ่อบักนัดเนาะจ้ะเนาะ ใส่สับปะรด แต่นี่เขาหั่นเอ่อเอ่อเห็ดลงหน่อยๆ แต่แม่นวิน แม่นวินชอบกินพิซซ่า แต่ก็คงจะกินอยู่ล่ะ อันนี้ก็เป็นพิซซ่าเอ่อแช่แข็งเอ่อเขาบ่ทันได้อบมาได้พี่น้องอ่าอันนี้ก็เป็นแบบแช่แข็งมาแล้วเฮามาอบเองเนาะจ้ะ อันนี้มันก็เก็บไว้นานถ้าเฮาเอ่อบ่ทันได้ไปอบเป็นหยังจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ โอเค แม่จะกินอันนี้
Popeye.
อ๋อแม่เป็นพ่อปาย
Popeye.
กินปลาน้ำลูกนี่
Mm, Popeye. Jo.
Det finns här. Vill du ha skinka då, Lina?
Mm, ja.
Mm.
Det är Popeye.
Mm.
Jag säger inte Popeye. Det är mamma.
อืม โอเค กินเลยลูก
Men den är inte svamp.
Men då plockar man bort den, Evelina. Så. Jag kan plocka åt dig. Så. เวียนหัวพี่น้อง กินข้าวกับผัก ผักขมพี่น้อง ผัดผักขม Spenat.
Mm.
อืม
Ja, på English is a spinach.
อ๋อ spinach ลูกโอเค ภาษาอังกฤษเรียกว่า spinach ว่าซั่นแม่นเวียนบอก
Mer, mera pizza tack.
อืมครับ
Wow.
ลีน่าอยากให้แม่เปลี่ยนงาน อยากให้ลีน่าอยากให้แม่เปลี่ยนงาน อยากให้แม่มาเฮ็ดงานอยู่โรงเรียนว่าซั่นก็จังว่ากันพี่น้อง เครียดอยู่เครียดหลายสิ่งหลายอย่างอะพี่น้องเอ้ย แต่ก็อยู่กับปัจจุบัน เพราะว่าถ้าเฮ็ดงานนำโรงเรียนมันก็ดีต่อแม่ต่ายเนาะจ้ะ เพราะว่า เอ่อ ลูกก็ยังน้อยอิหยังจั่งซี้แล้วก็ เอ่อ เราก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วก็ เอ่อ ด้วยสุขภาพอิหยังของเรานำพร้อมเนาะจ้ะ แต่จั่งว่ากัน เพราะว่า พอเราเรียนจบแล้วเราก็จะได้ใบประกงใบประกาศอิหยังจั่งซี้ บัดทีนี้เราก็ต้องไปหางาน ถ้างานเป็นแบบ เอ่อ เป็นแบบ เอ่อ ชั่วโมงน่ะมันมีอยู่แล้วพี่น้อง เอ่อ แต่แม่ต่ายอยากได้เป็นงานเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าหยัง เป็นแบบ เขา fast anställning ของเราจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ เอ่อ fast anställning คือจั่งแบบว่าเขาเรียกว่าจั่งใดล่ะ เป็นประจำจั่งซี้เนาะ คือจั่ง เพราะว่าถ้าเป็นงานแบบ เอ่อ เป็นชั่วโมง จ้างเราเป็นทีละชั่วโมงจั่งซี้ ก็จะโทรมา เอ่อ เจ้าเข้าได้บ่สามโมงเช้าจั่งซี้มันก็บ่ได้ เพราะว่าเรา ว่าเรามีครอบครัวแม่นบ่ล่ะ เราก็ต้อง plan ว่า เออ มื้อนี้เราสิเฮ็ดหยัง มื้อพรุ่งนี้เราสิเฮ็ดหยังได้จั่งซี้แม่นบ่ล่ะ ถ้าเราเป็นงานประจำจั่งซี้มันก็จะ เอ่อ เอ่อ คือจั่งเราสิ plan ได้แม่นบ่ล่ะ แต่ถ้าเราเป็น เอ่อ เป็นคือจั่งแบบว่า เอ่อ เอ่อ จ้างงาน เอ่อ เป็นชั่วโมงจั่งซี้ พาร์ตไทม์แม่นบ่ล่ะ มันก็จะเป็นแบบเรา plan หยังบ่ได้เลยเนาะจ้ะเนาะ นั่นล่ะ
Popeye.
เอ่อ จั่งว่ากันว่าสิมีงานบ่ ถ้าบ่ มีงานก็ ก็เครียดล่ะพี่น้องเอ้ย เพราะว่า แม่ต่ายเป็นหัวหน้าครอบครัวเด้อพี่น้อง เพราะว่าเป็นผู้ใหญ่คนเดียวในครอบครัวนี่แม่นบ่ล่ะ มันบ่แม่นง่ายง่ายเพราะว่า ค่าบ้านค่าอยู่ค่ากินค่าอันนั้นอันนี้เรา แม่ต่ายเสียเองทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็คำว่าหัวหน้าครอบครัวแล้วก็เป็น เอ่อ ผู้นำครอบครัวเนาะจ้ะ นั่นน่ะ มันก็จะแตกต่าง เพราะว่าถ้า เอ่อ แม่ต่ายพูดในส่วนของแม่ต่ายเพราะแม่ต่าย เพราะว่าถ้าเราเป็นหัวหน้าครอบครัวรายจงรายจ่ายรายหลายสิ่งหลายอย่างแม่นบ่ล่ะ เออ ค่าน้ำค่าไฟค่าอยู่ค่ากินค่าบ้านค่าอันนั้นค่าอันนี้ อ่ะ ทุกอย่างเนาะจ้ะ ที่ฝึกงานเพิ่นก็ใจดีใจดีนำแม่ต่าย คนที่ดูแลเราช่วงเราไปฝึกงานน่ะพี่น้องคะ เพิ่นก็ใจดี เพิ่นก็อธิบายหลายสิ่งหลายอย่าง เพิ่น เอ่อ take care เราดีจั่งซี้น่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นสิ่งที่ดีเนาะที่เราต้องการ บ่ว่าหม้องใดล่ะ เราไปเฮ็ดงานหม้องนั้นหม้องนี้ ถ้าเราเป็นพนักงานใหม่หรือว่าจั่งใดจั่งซี้ เราต้องการ เอ่อ คนที่เป็นพนักงานเก่าจั่งซี้แม่นบ่ล่ะ ดูแลเราแม่นบ่ล่ะ อืม
Mamma.
อืม
Mina kläder.
Det är bra. แม่ว่าลิน่าเหนื่อย
Jag vill gå.
ดูแลก็คือว่าเราเป็นนักศึกษาเราไปฝึกงานไงพี่น้องคือว่าเขาต้องเอ่อดูแลเราจั่งซี้แม่นบ่ยามช่วงเราไปฝึกงานอิหยังซี้
Mera pizza tack.
Vill du ha mer pizza? Vill du ha mer pizza på kanten?
Ja. Nej.
Mm. Varsågod. Vill du ha mer?
Ja.
Mm, det är bra.
Ja.
Ska vi skåla, Melvin?
Ja.
Ska vi skåla, Nina?
Ja.
Ska vi skåla tillsammans?
Skål
Skål ท่านผู้ชม
Skål Tansan.
อิ่มพี่น้องบ่ค่อยสำบายมันเวียนหัวแล้วมันเอ่อเวียนหัวข้างหนึ่งน่ะพี่น้องคือจั่งเป็นไมเกรนน่ะเนาะ
Jag fryser mig.
อ๋อเดี๋ยวจะไปกินมื้ออื่นพรุ่งนี้แม่ตายจะไปพักผ่อน <coughs> อืมก็มาเว้าให้พี่น้องฟังนั่นล่ะพี่น้องค่ะก็ก็บ่มีหยังมากดอกก็ส่วนเรียนจบนั่นก็เรียนจบอยู่อีกบ่กี่เดือนนี่ก็จบแล้วแต่ส่วนงานจั่งซี้นะเมื่อแม่ต่ายจะมานั่งนั่งคอยหางานหางานจั่งซี้มันก็บ่ได้แม่นบ่ล่ะคือแบบว่าเราต้องเอ่อเอาเอาเงินมาหมุนไงซุเดือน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 จั่งซี้นะเอ่อนั่นล่ะจ้ะ <coughs> Tack. <coughs> แต่ก็จะเข้าไปทำงานนั่นที่เก่าอิหยังจั่งซี้บ่มันก็เข้าไปทำงานที่เก่าได้แม่นบ่ล่ะเพราะเราก็มีประสบการณ์มีอิหยังจั่งซี้แต่มันจะยากก็คืออืมเอ่อเอ่อเว้ยเอ่อเขาเรียกว่าจั่งใดล่ะไว้แม่ต่ายก็สุขภาพก็บ่ค่อยแข็งแรงเท่าใดจั่งซี้เนาะจ้ะแล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าหยังเกาะแล้วก็เด็กน้อยนำเนาะจ้ะเนาะก็ต้องมีคนดูแลเอ่อเขาเรียกว่าหยังตอนกลางคืนหรือว่าเป็นกะเป็นกะจั่งซี้คือเอาดีดีแบบแบบว่าอืมตรงตรงเลยงานเก่าของแม่ต่ายจะทำงานเป็นกะเนาะจ้ะเนาะมันมันยากสำหรับเราเป็นเอ่อผู้ปกครองคนเดียวจั่งซี้น่ะนั่นก็คือแม่ต่ายนั่นก็คือเอ่อช่องแม่ต่ายคือแม่ต่ายเลี้ยงเดี่ยวอะเนาะจ้ะเนาะนี่ล่ะคือที่หนูไปไปเรียนแล้วก็ เอ่อช่วงเรารักษาสุขภาพเราพร้อมอิหยังจั่งซี้นะเอ่อ พักเอ่อ พักรักษาสุขภาพเราพร้อม <coughs> เพราะแม่ต่ายมีทาง เรื่องหลังจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะเอ่อเอ่อ แล้วก็ โอ้ย <laughs> หลายองค์ประกอบ <laughs> เครียดนำหลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็อันนั้นอันนี้อิหยังนำแหน่เนาะจ้ะแล้วก็เรื่องเอ่อ ธาตุเอ่อเหล็กอิหยังเลือดอิหยังซี้นำเนาะจ้ะเนาะนั่นล่ะจ้ะนั่นล่ะจ้ะพี่น้องคะ ก็บ่มีหยังมากมายดอกก็ <coughs> หน้าต่างนี่ก็ต้องเปิดนอนเด้อพี่น้องสำหรับหนูอั่นหนูอั่นคือจั่งมันบ่มีอั่นออกซิเจนจั่งซี้นะมันหายใจยากนะพี่น้องเพราะว่า อืม เราก็เป็นตามที่เราเป็นเนาะจ้ะเนาะอืม โอเค เดี๋ยว อิ่มแล้วพี่น้องหนูกินบ่ได้หลายมื้อนี้ <coughs> หนูบ่ค่อยสำบายเท่าใดเนาะจ้ะ อันนี้ก็เก็บไว้กินอีก ปลาก็เหลือ นี่ก็พิซซ่าก็เหลืออันนี้ไว้กิน <coughs> ขอให้ลูกมีความสุขนั่นก็คือสิ่งที่ดีช่วงหนูไปเรียนหนังสือนี่หนูมีเวลาให้ลูกมากแล้วเพราะว่าเรา เราเคยทำงานมาตลอดจั่งซี้เนาะจ้ะ เงินมันซื้อเวลงเวลาบ่ได้เด้พี่น้อง <coughs> อืม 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 เพราะว่าเด็กน้อยต้องอยู่นำผู้ปกครองเนาะจ้ะเนาะพี่น้องยามเขาใหญ่พู้นล่ะก็จั่งเอ่อจั่งว่ากันเนาะโอเคค่ะพี่น้องค่ะแม่ต่ายก็เว้ามาหลายแล้วเนาะจ้ะนี่ก็ทั้งเว้าทั้ง เมื่อยจ้ะพี่น้องร่างกายเมื่อย <coughs> แต่ก็บ่ได้เอ่อ บ่ทันได้วูบดอกพี่น้องแต่ก็จะต้องการพักผ่อนเนาะแต่มันพักผ่อนน่ะมันพักผ่อนยากเพราะว่ามันมีลูกน้อยนำเนาะจ้ะเนาะ เอ่อ เอ่อ โอเคจ้ะพี่น้องค่ะโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวค่อยเจอ
บ๊ายบาย
กัน คลิปนงคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวค่อยเจอกันจ้าบ๊ายบายค่ะขอบคุณมากค่ะ